สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับร้านกระเป๋าหนัง เค ซี วันนี้ผมมีกระเป๋าสะพายที่ลุงเพิ่งทำเสร็จกำลังจะเตรียมไปส่งลูกค้า เป็นกระเป๋าสะพายที่ดัดแปลงครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหยิบให้ทุกคนดูเดี๋ยวนี้ครับทุกคนนะดูกันไปชิวๆนะทุกคนนะอ่ะ กระเป๋าครับทุกคนเป็นกระเป๋าสะพายรุ่นซิปฝาหน้าไซส์ L นะจากก้นกระเป๋าถึงด้านบนสิบนิ้วครึ่งหูซ้ายถึงหูขวาแปดนิ้วครึ่งความหนาตรงนี้ สองจุดห้า นิ้วใบนี้มีความพิเศษอยู่สามอย่างคือหนึ่งมีซิปข้างหลังตรงนี้ เดิมไม่มีเดิมมีแค่ตรงนี้ เดิมมีแค่แบบช่องสอดแล้วก็มีแม่เหล็กแปะตอนนี้คือทำเป็นถุงครับทุกคนนะผมเปิดให้ดูเป็นถุงแบบนี้ อันนี้ทำซับด้วยผ้าเนาะซับด้วยผ้าแต่ข้างในทั้งหมดซับด้วยหนัง อ่ะผมเปิดให้ดูจึ๊บอันนี้เป็นหนังกลับอยู่แล้วไม่มีอะไรพอเปิดมาด้านในนี่ ทำเป็นซองซับหนังทุกคนทำเป็น partition แบ่งทุกคนนะ แล้วข้างในเป็นหนังหมดเลยฝั่งนี้มีเป็นเป็นโลโก้แบรนด์ลงแล้วก็จะมีซิปซ่อนอยู่ด้านในแล้วก็มีหนังรองซิปสวยๆแบบนี้ถุงด้านในถุงด้านในตรงนี้ก็เป็นหนัง นะนี่ครับทุกคนกระเป๋าใบนี้สั่งตัดโดยคุณอาร์ตี้จากไต้หวันครับทุกคนนะคือพี่เขาไปทำงานอยู่ไต้หวันกระเป๋าใบนี้จะถูกส่งไปที่บ้านเขาในประเทศไทยนะทุกคนนะพี่เขาอยู่สุราษฎร์ก็ส่งไปที่สุราษฎร์ผมให้ดูรอบๆก่อนนะทุกคนนะ ด้านข้างนะด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะด้านหลังมีซิปด้วยแล้วก็มีช่องสอดตรงนี้ช่องสอดตรงนี้สามารถเปิดได้แล้วก็มีแม่เหล็กแปะอยู่อย่างนี้ นะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสะพายรุ่นซิปฝาหน้าทุกคนนะก็คือมีซิปอยู่บนฝาหน้าอันนี้คือฝาหน้าตัดโดยใช้หนังออยด้านสีน้ำตาลครับทุกคนผมใช้ดูหนังใกล้ๆเนาะ ที่ผมทำมุมเอียงแบบนี้เพื่อไม่ให้มันสะท้อนแล้วเกิดเป็นแบบสว่างวาบมองไม่ได้เนาะผมเอียงๆแบบนี้แล้วกันเนาะมันจะได้เห็นหนัง นี่อันนี้คือเราเดินด้ายสีน้ำตาลทุกคนนะให้มันกลืนไปกับกระเป๋า มันเป็นน้ำตาลเหลือบทองนะทุกคนนะมีความเงาเงาด้วยทุกคน อะไหล่ที่ใช้เป็นอะไหล่ทองเหลืองทุกคนดูตรงหมุดย้ำ หูรับสายนี่เป็นทองเหลืองปัดดำ นะที่ปรับสายนะที่ปรับสายก็เป็นทองเหลืองปัดดำครับทุกคน นี่ครับซิปซิปก็เป็นซิปเบอร์เคเบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำผมจะเปิดด้านในให้ทุกคนดูนะครับ นี่พอเปิดมาก็จะเห็นเป็นนะซับด้วยหนังกลับ จะเป็นที่คนพูดกันก็คือแบบเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่ นะอันนี้คือเปิดมาตรงฝาพับนะ ตรงนี้จะมีถุงเป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังกลับหมดเลยความลึกประมาณห้านิ้ว ลึกไปห้านิ้วเอ้ยอันนี้ลึกกว่าเข้าไปเกือบสุดเลยครับทุกคน นะลึกอันนี้เกินห้านิ้วแน่นอนผมจะเอาโทรศัพท์ผมเนี่ยใส่ให้ดู นี่เหลือที่อยู่ มันใส่ของได้เนาะแต่ไม่อยากให้มันตรงไม่อยากให้มันมันปูดขึ้นมาเพราะเป็นฝาพับมันจะไม่สวย ก็ใส่อะไรแบนๆแบบอย่างเงี้ยได้อยู่โทรศัพท์กระดาษหรือตังคีย์การ์ดกุญแจได้อยู่ทุกคน ตรงปากของกระเป๋า นี่ ปากกระเป๋านะ สวยไหมครับทุกคน นี่ อ่ะสวยไหมครับ สำหรับคนต้องการเรียบๆนะสีน้ำตาลมันเข้ากับหนังออยด้านสีน้ำตาลนะทุกคนนะหมายถึงด้ายเย็บอ่ะเปิดมาด้านในเห็นเป็นซองแบบนี้เลยมี partition แบ่งคือปกติไม่มีนะอันนี้คือลุงทำให้ปกติเนี่ยจะซับด้วยผ้า cotton สีน้ำตาลเลือดหมูอันนี้คือซับหนังทุกคนหนังเป็นหนังแบบสีน้ำตาลน้ำตาลด้วยเลือดหมูด้วยแต่ละช่วงของเดือนเนี่ยหนังซับจะไม่เหมือนกันโทนมันจะสีน้ำตาลน้ำตาลบางเดือนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหน่อยบางเดือนสีน้ำตาลเข้มอันนี้คือสีน้ำตาลเข้มไปทางเลือดหมูเลยทุกคนในช่วงเดือนนี้ก็จะได้หนังซับประมาณนี้ครับทุกคนนะโลโก้ลุงนะแล้วก็แถบรองหนังสวยเลยทุกคนนะนี่โลโก้ลุงแบรนด์ยี่ห้อลุง Hopgett H O P G E T T เนาะมาจากชื่อพ่อชื่อแม่ลุงแล้วก็ชื่อลุงลุงชื่อลุงเกต G E T T ลุงเกตเนาะข้างล่างเนี่ยเป็นเลขนำโชคลุงนะสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง สองนี่ก็เป็นเลขนำโชคลุงหนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ก็คือวันเกิดเดือนเกิดลุงลุงเกิดสิบสามตุลาแล้วก็หนึ่งเก้าแปดสองเป็นปีที่ลุงเริ่มทำหนังนะผมพูดได้อย่างนี้ว่าผมพูดบ่อยนะทุกคนนะตรงสันตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตดูนี่ลุงทำหุ้มไว้ด้วยเห็นไหม นี่ดูงานดูงานซะก่อนคือหุ้มหมดเลย หุ้มแล้วเก็บงุ้มสวยด้วยก็ ผมเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะนี่คือของจริงสินค้าจริงก่อนส่งนะทุกคน หางซิปหางซิปเป็นหางซิปหยดน้ำสั้นนะ คือเดิมเนี่ยมาให้มาทองเหลืองเนี้ยสั้น <laughs> แล้วก็สัมผัสเป็นเหล็กๆด้วยสำหรับคนชอบกระเป๋าหนังนะสัมผัสเป็นเหล็กก็คงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะการที่ได้จับหางซิปเป็นหนังๆเนี่ยก็รู้สึกดีนะจับถนัดสวยจับถนัดสัมผัสดีนะคำคล้องจองก็มาใช่ปะ ช่องด้านหลังเนี่ยมีช่องสอดเป็นซับหนังเป็นหนังแบบนี้โอเคดูก้นหน่อย ก้นก็เย็บเรียบร้อยนะทุกคนเห็นไหม เย็บด้วยด้ายคู่นะเพิ่มความหนาแน่น ดูที่สายทุกคนนะเป็นที่รองบ่าทุกคนนะสายตรงนี้มัน สามจุดสอง เซนเวลาลงบ่าเนี่ยมันเส้นเล็กอันนี้ก็ช่วยกระจายแรงนะก็ช่วยได้แล้วลุงทำที่รองบ่าเองด้วยแข็งแรงทนแน่นอนแล้วก็สวยด้วยอ่ะสวยมากทุกคนผมให้ดูใกล้ๆ อ่ะโอเคสำหรับผู้ดูนะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วต้องการสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้นะทุกคนสามารถทักผมติดตามผมเสพคอนเทนต์ของผมได้ตามช่องทาง Facebook YouTube Line ไอ จี ได้หมดเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ